ดีทริกสตูดิโสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติสัตว์โลกเรื่องราวของสัตว์มหัศจรรย์จากทั่วทุกมุมโลกทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และสูญพันธุ์ไปแล้ววันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลาไปรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งที่สุดของโลกใบนี้วันนี้เรามารู้จักกับนัมมอสคือญาติห่างๆของช้างในปัจจุบันสัตว์ยักษ์คนยาวที่เคยเดินอยู่ในทวีปยุโรป เอเชียและอเมริกาเนี่ยมันมีงายาวโค้งเป็นวงแข็งแรงมากใช้ต่อสู้และขุดหายาตะหิมะแมมมอสิชีวิตอยู่เมื่อกว่า4ี่แสนปีก่อนและสูญพันธุ์ไปเมื่อราวสี่พปีก่อนสาเหตุเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศรวมถึงการล่าของมนุษย์ยุคโบราณทุกวันนี้เรายังครบรากแมมมอสถูกแทะแข่งอยู่ในน้ำแข็งไซบีเรียอีกรับทุกคน เป็นร่องรอยสุดท้ายของผู้ใหญ่แห่งยุคน้องแข็งมีเคปร,ระวัติสัตว์โลกตอนนอนมอส